สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบทเรียนออนไลน์สไตล์ครูโน้ตวันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เสริมสุขนิสัยค่ะ ในหน่วยเสริมสุขนิสัยนะคะ เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดร่างกาย การดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย การรับประทานอาหาร การพักผ่อน การออกกำลังกายนะคะเด็กๆ เรื่องที่ 1 เรียนรู้การทำความสะอาดร่างกาย ร่างกายของคนเรานั้นต้องดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายสะอาด และเป็นการป้องกันโรคต่างๆ เราควรป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย โดยการตัดเล็บ ตัดผม อาบน้ำ สระผม แปรงฟัน ล้างมือ ดูแลร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอนะคะเด็กๆ ที่ 2 การดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย วิธีการดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้า และการล้างหน้าแปรงฟัน สระผมให้สะอาด การดูแลเล็บมือ เล็บเท้าให้สั้น และสะอาด เพื่อปลูกฝังสุขนิสัยที่ดี ทำให้ร่างกายปราศจากโรคร้าย ด้วยการอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด เช็ดตัวให้แห้ง สวมเสื้อผ้าที่สะอาด หวีผม และตรวจดูความสะอาดเรียบร้อยของร่างกายค่ะเด็กๆ 3. การรับประทานอาหาร คนเราทุกคนต้องรับประทานอาหารและควรปฏิบัติตามสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารคือ การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร รับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลา รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ รับประทานอาหารที่สุก สะอาด ปรุงเสร็จใหม่ๆ และรับประทานอาหารวันละ 3 มื้อ คือ เช้า กลางวัน และเย็นค่ะเด็กๆ 4. การพักผ่อน ร่างกายของคนเราต้องการการพักผ่อน เมื่อร่างกายอ่อนเพลีย เราต้องพักผ่อนเพื่อช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต วิธีการพักผ่อนมีด้วยกันหลายวิธี เช่น นั่งพัก ดูทีวี ฟังเพลง แต่วิธีการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับนะคะเด็กๆ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 การออกกำลังกาย ร่างกายของทุกคนต้องการการออกกำลังกายอย่างพอเพียง และควรออกกำลังกายทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายมีด้วยกันหลายวิธี เช่น การเล่นอิสระ การเล่นเครื่องเล่นสนาม การเล่นกีฬา และการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงค่ะเด็กๆ ค่ะ และกิจกรรมที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆทำในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือ วันที่ 1 ถ่ายคลิปวิธีการแปรงฟันของเด็กๆนะคะ พร้อมภาพนิ่ง วันที่ 2 ถ่ายคลิปการแต่งตัวของตัวเอง พร้อมภาพนิ่งนะคะ วันที่ 3 ถ่ายภาพการรับประทานอาหารที่สะอาด วันที่ 4 ถ่ายภาพการพักผ่อนของเด็กๆ และวันที่ 5 นะคะ ถ่ายภาพการออกกำลังกายที่เด็กๆชื่นชอบ และเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดเบาบางลง เราก็จะได้มาเจอกัน เพื่อทำการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็คงต้องจากกันไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองค่ะ